ร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้พามาพบกับเจ้า Rebel ห้าร้อยนะครับปีสิบเจ็ดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ของแต่งชิ้นแรกเลยโม่งนะครับเป็นโม่งพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับหล่อๆเลยแฮนด์ยกสูงนะครับพร้อมกับก้านมือคลัตช์มือเบรกนะครับกล่องกล่องเก็บสัมภาระได้นิดหน่อยนะครับมีสองข้างเลยพร้อมกับ crash bar นี่แล้วก็อีกอันนึงคือพักเท้าเกียร์นะนี่สวยๆเลยพร้อมกับการ์ดการ์ดเครื่องสองอย่างเลยนะท่อนะครับท่อคู่ท่อคู่แบบเล้าๆมาไล่มานี่กล่องกล่องสัมภาระมีสองข้างเลยพร้อมกับนี่พนักพิงของคนซ้อนแล้วก็เบาะที่ขาดไม่ได้มาแล้วก็มาที่ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวสี่ดวงเลยนะหนึ่งสองสามสี่ครบเลยนะพร้อมยางเหลือๆเลยนะยางเหลือๆเลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อแบบเล้าๆกันดีกว่าสไตล์แบบขออนุญาตคล่อมรถนะมันไม่ได้ feel โอเคก็ประมาณนี้นะครับหากใครสนใจติดต่อสอบถามได้ทางที่เพจ ไลน์ Facebook ทุกอย่างที่ขึ้นว่า Terbikeshop วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ